นี่คือ สมเด็จวัดอินทร์ใช่ไหมครับ สมเด็จเผ่า เห็นไหมเพื่อนๆดูว่าสมเด็จเผ่าเนี่ย สูตรเขามันสูตรเดียวกันกับ หลวงปู่นาคเลยนะ ใช่ไหมครับแต่พิมพ์เขาต่างกัน ใช่ไหมพอเราเห็นพิมพ์เนี่ย เดี๋ยวผมใส่ไอ้นี้ก่อน ผมใส่ไอ้แว่นขยายนี่นะ อ่าฮะ อึ๊บนี่ เห็นไหม เห็นไหมว่า เนื้อเขาเนี่ยนะเนื้อมันจะเหมือนเนื้ออะไรนะที่ผมบอกอะเหมือนข้าวเหนียวอะข้าวเหนียวเอามาตำๆแล้วมันก็จะใสๆแบบเนี้ยเห็นไหมครับว่า เนื้อเขาสูตรเดียวกันอะ นี่คือ พระสมเด็จเผ่า2495นะครับพิธีใหญ่ที่วัดอินทร์ เห็นไหมว่า สูตรเนื้อเนี่ย มันเป็นสูตรเนื้อเดียวกันกับสูตรของวัดระฆังนั่นแหละครับ เพราะว่าวัดอินทร์ก็คือวัดสาขาของวัดระฆังใช่ไหมครับ เมื่อเราเข้าใจนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะไปค้นหาแล้วก็อายุของพระเนี่ยดูตามเนื้อเนี่ยคืออายุเขาอยู่ที่70 ปี เห็นไหมครับ เมื่อเรามีเช่นนี้ เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้ใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะว่า ธรรมชาติของเขาเนื้อเขาจะเหมือนข้าวเหนียวคือเพื่อนๆลองเอาข้าวเหนียวนะครับมาตำๆแล้วก็ตากแดดเอาไว้ทำเป็นข้าวตังอ่ะแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าลักษณะของเขาเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ยัง มีข้อสงสัยใช่ไหมครับส่วนผสมของพระวัดระฆังนั้นน่ะนะ เป็นปูนเปลือกหอยผสมกล้วยใช่ไหมกล้วยน้ำว้าสุก ผสมน้ำอ้อยเคี่ยวใช่ไหมครับผสมน้ำผึ้ง ใช่ไหมมันก็เลยทำให้เรา งงๆว่ามันตกลงมันจะมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดขาวอะไรด้วยหรือเปล่า อันนั้นอ่ะไอเม็ดต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่องค์ประกอบสำคัญหรอกครับนะครับองค์ประกอบสำคัญก็คือว่า ถ้าเราดูกายภาพเนื้อหาแบบนี้ได้เนี่ยจบ เพราะเซียนเนี่ยเขาก็จะดูเนื้อนะครับเขาไม่มาดูหรอกว่าพิมพ์ทรงเป็นอย่างไร คนที่เขาซื้อขายพระเนี่ยเขาซื้อขายเนื่องจากว่าพระที่เขามีที่เขาเคยขายไปเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไงยังไงเขาก็จะจดจำอย่างนั้นพอมีลักษณะที่แตกต่างมาเนี่ยเขาก็ไม่เล่น บอกเขาไม่เล่นมันไม่ใช่ว่าเป็นพระเก๋นะสิ่งที่เขาไม่เล่นแต่คนอื่นก็เล่นเหมือนที่เพื่อนๆมีอะครับเพื่อนๆมีแต่บางทีเนี่ยเขาก็ไม่นิยมเขาก็บอกว่ามันเก๋ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูนี่ก็คือ นะเห็นพิมพ์นี้ใช่ไหมพิมพ์นี้เนี่ย นี่ก็เป็นหลวงปู่นาคนะครับนี่หลวงปู่นาควัดระฆัง2495เช่นกันซึ่งหลวงพ่อกวยนะได้เอาไปถอดพิมพ์ หลวงพ่อกวยได้เอาพระพิมพ์นี้ไปถอดนะ ใช่ไหมครับแล้วก็มีเกจิอีกหลายหลายท่านนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองก็เอาพิมพ์นี้ไปถอดเช่นเดียวกัน ใช่ไหมครับนี่เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรอ่ะ พิมพ์ฐานสิงห์เหรอ ผมก็เรียกชื่อไม่ถูก ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ ด้วยความที่ เนื้อเขาเนี่ย เห็นไหมพอเราดูเนื้อเขาเนี่ย เราพอจะเข้าใจใช่ไหมว่าความหนึกนุ่มของเนื้อสูตรวัดระฆังมันเป็นเช่นนี้ เห็นไหมครับนี่หลวงปู่นาคเราเริ่มต้นที่หลวงปู่นาคครับเอาที่ใกล้ๆตัวก่อนเพราะว่าหลวงปู่นาคเนี่ยกระบวนการผลิตของเขาเป็นพระก่อน 2,500 เมื่อเราได้ก่อน 2,500 เนี่ยเราก็ดูว่าความเก่าของพระ70 ปีเนี่ยประมาณเนี้ย ใช่ไหมครับเห็นไหมดูกายภาพการเปลี่ยนแปลงการแห้งของเขาเนี่ย เขาแห้งแล้วเขาก็จะออกเป็นขาวๆคล้ายๆกับฟันเราเนี่ยแหละครับ ใช่ไหมครับ เห็นไหมคือวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายสำหรับเพื่อนๆนะครับ ต้องเริ่มต้นนะเริ่มต้นจากการหาพระหลวงปู่นาคนะครับเป็นสารตั้งต้นเพราะว่าสารตั้งต้นนี้มันมาจากแหล่งกำเนิด ต้นฉบับนะครับแต่ความเก่าเนี่ยใช่ไหมความเก่าที่เราได้เรียนรู้ก็คือ70 ปี เมื่อเราได้70 ปีมาแล้ว เราจะหาที่เก่ากว่านั้นล่ะ เก่ากว่านั้น ก็นี่ครับ นี่ อ๋อเดี๋ยวนะ นี่คือ สมเด็จอินโดจีนเห็นไหมครับสมเด็จอินโดจีนเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่าพิธีอินโดจีนมันคือปี 2485 เนื้ออินโดจีนเนี่ย มันจะแห้งจะหนึกกว่า 95 อยู่ ใช่ไหม พอนั้นเสร็จ เรามีอินโดจีนที่ดูง่ายเพื่อนๆอย่างที่บอก ดูหลังเป็นรอยกาบหมากนะครับหลังเป็นรอยกาบหมากลายๆเนี่ยจะเป็นลักษณะของพระดูง่าย ถ้าเพื่อนๆเห็นแต่ไม่มั่นใจนะครับก็อย่าเพิ่งไปเสียสตังค์ซื้อนะครับเอาให้มั่นใจเอาให้นั่นเสร็จก็ถึงจะนะ แล้ว อย่างที่บอกพอเราดูเป็นแล้วใช่ไหมครับเรามีองค์สวยๆดูเป็นแล้ว เราจะขาย จะแบ่งปันออกไปเนี่ยใช่ไหมเพื่อที่จะ มีทุนหมุนเวียนในการไปหาองค์ใหม่ๆมาเพิ่มเติมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่วิชาการศึกษาพระเครื่องเนี่ยมันต้องเริ่มจากเรามีสารตั้งต้น เห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะมาดูว่ากระบวนการผลิตในยุคก่อน 2,500 นั้นนะมันมีอะไรอย่างไร ใช่ไหมเนื้อหาของพระเป็นเช่นไรสูตรผสมของอินโดจีนนั้น ว่ากันว่าเป็นผงของสมเด็จพระจารย์โตที่เหลือไว้นะครับนำมาจัดสร้าง สมเด็จอินโดจีนนี้เป็นพระที่สร้างที่วัดระฆังแต่นำไปเข้าพิธีอินโดจีนที่วัดสุทัศน์ และวัดสุทัศน์ในช่วงตุลา 23 ในช่วงเดือนตุลานั้นน่ะ ก็เกิดน้ำท่วมใช่ไหมครับ แล้วเนี่ยเราดูร่องรอยของการเลื่อยตะไบของพระอินโดจีนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราพิจารณานะครับ ความแห้ง ความแกร่งของพระนะครับเขาจะหนึกนุ่ม แล้วก็กระบวนการผลิตของเขาเนี่ยจะไม่เรียบร้อยนะครับจะมีการโยเย ดูธรรมชาติของการตัดขอบของเขาเนี่ย คือหลายๆท่านในที่เริ่มศึกษา อย่าหวังนะครับว่าจะเจอฟุกนะฮะอย่าหวังว่าจะเจอฟุกเพราะพระแท้เนี่ยคนขายพระเนี่ยเขาดูเป็น นะและที่เอามาขายแบบวัดดวงเนี่ย มันก็มีโอกาส1 ใน 100อะครับนะครับ แล้วทีนี้ผมจะให้ดู หลังตาแผ่นดินที่ใช้นะครับองค์นี้เนี่ย องค์นี้เนี่ยผมใช้แขวนอยู่ใช่ไหมครับถึงแม้จะชำรุดแต่เนื้อเขาเห็นไหม หลังจากแขวนใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะคือจะให้ดูว่าผิวด้านนอกที่ยังไม่ใช้เนี่ยก็จะแห้งลักษณะขาวๆอยู่ด้านนอกแต่พอใช้เนี่ยเห็นไหมความหนึกนุ่มเขาก็จะเกิดขึ้น หนึกนุ่มยังไง เห็นไหมครับ เนื้อมันจะเหมือนกับบัวลอยค่ะ นะ เราปั้นบัวลอยนั้นขึ้นมาใช่ไหมใส่น้ำต้มแล้วมันพอมันแห้งมันสุกนะบัวลอยมันก็จะลอยขึ้นมาเขาก็จะมีความใสๆอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะของพระอายุแค่70 ปี ที่เป็นสูตรเนื้อของวัดระฆัง เห็นไหมครับ คือถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นที่วัดระฆังแท้ๆเนี่ยมันก็จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเรายังไม่มีต้นฉบับไว้ศึกษาไว้ดูเนี่ย มันก็เนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ เริ่มต้นไม่ได้ไงเหมือนกับว่าเราติดกระดุมเม็ดแรกนะฮะ เพราะเพื่อนติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยมันก็จะทำให้ เม็ดที่2เม็ดที่3เม็ดที่4เม็ดที่5เนี่ยมันผิดไปด้วยเห็นไหม พอเราเห็นสูตรเนื้อเขาเป็นเช่นนี้แล้ว เราก็จะเข้าใจ ใช่ไหม ทีนี้ดูด้านหลัง หลังตาแผ่นดินที่ผ่านการใช้มาเห็นไหมครับว่าความหนึก นุ่ม เห็นไหมฮะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ เห็นไหมฮะ ความหนึกนุ่มของเขาเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างพระเก๊นะครับ เห็นไหมนี่คือธรรมชาติของสูตรเนื้อพระวัดระฆังที่ ผ่านใช้นะ ผ่านใช้ คือถ้าเราไม่มีหลังตราแผ่นดินแบบนี้ใช่ไหมครับ เราไม่มีหลังตราแผ่นดินแบบนี้เราก็จะมาใช้หลวงปู่นาคที่ เห็นไหม หลวงปู่นาคหลังเรียบก็ได้นะครับในการเป็นสารตั้งต้นเห็นไหมครับว่าธรรมชาติของ สูตรเนื้อเขาเนี่ยมันจะมาทางเดียวกันหมดเลย เนี่ยนี่พระไม่ผ่านใช้นะมันจะเหมือนบัวลอยใช่ไหมบัวลอยที่เขาสุกเขาจะลอยขึ้นมานะมันจะมีความใสอยู่ในตัวด้วยนะครับแต่ถ้าใช้ไปใช้ไป มันก็จะ หนึกนุ่มเข้มข้นกว่านี้ เนี่ยธรรมชาติพอนั้นเสร็จเราก็จะเห็นว่า เนื้อหาของพระที่ไม่ใช้กับพระใช้เนี่ยมันต่างกัน นะถ้าองค์นี้พอผ่านใช้ขึ้นมาเนี่ยความหนึกนุ่มเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับหลังตาแผ่นดินองค์เมื่อกี้เนี่ย นะครับเนี่ยมันจะคล้ายกับนี่เลย เนี่ย เห็นไหม อันนี้ไม่ได้ใช้แต่พอใช้มาเนี่ยเขาก็จะมีความหนึกนุ่มแบบนี้จะมีน้ำมีนวล แต่ทีนี้ พอเราได้อย่างเนี้ยเราลองไปดูองค์นี้ อย่างองค์นี้เนี่ย ก็เป็นหลวงปู่นาคเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่ได้ผ่านใช้ใช่ไหมครับ เห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเข้าใจสูตรเนื้อเห็นไหมเราเข้าใจสูตรเนื้อ เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยเขาสูตรเนื้อมาเดียวกัน เขาสูตรเนื้อเดียวกันเลยแต่เขาไม่ได้ ถูกใช้ไงพอไม่ถูกใช้เนี่ยสภาพเขาจะเป็นอย่างนี้ พอใช้ขึ้นมาเนี่ยสภาพเขาก็จะเปลี่ยนเป็นออกเหลืองนวลเหมือนนมข้น นี่แหละครับ แล้วมีอีกองค์หนึ่ง นะ นี่ องค์นี้ก็เป็นพระหลวงปู่นาคอายุ 70 ปีนะฮะสภาพไม่ผ่านใช้เช่นเดียวกันเห็นไหมว่าคุณจะเห็นว่าสีของ พระเนี่ยเขาจะเริ่มออกเหลืองนวลนะครับออกเหมือนงาช้าง แต่เนื้อหาเขาเห็นไหมครับดูเนื้อเนี่ย สูตรของวัดระฆังเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ นะ ซึ่งมันแตกต่างจากพระเก๊พระเก๊จะไม่ใช่สูตรแบบนี้ ใช่ไหมครับ เห็นไหมเราดูสูตรเนื้อเนี่ย พอเราดูสูตรเนื้อพวกนี้เราจะรู้เลยว่าอ๋อหลวงปู่นาคสูตรเนื้อเป็นแบบนี้แล้วถ้าเราจะหาเก่ากว่านี้ล่ะ ก็ต้องเป็นอินโดจีนใช่ไหมครับและเก่ากว่าอินโดจีนเนื้อเป็นแบบไหน นี่ไง นี่เนื้อบางขุนพรหม เห็นไหมเนื้อบางขุนพรหมเนี่ย นะ นี่คือเนื้อสมเด็จบางขุนพรหม เห็นไหมครับว่า สูตรเขาสูตรเดียวกันแต่ความเก่าเนี่ยเขาเห็นไหมความเก่าเขา เพื่อนๆก็จะเห็นในความเก่า เนี่ยธรรมชาติความเก่าของเขาที่ลึก ลึกเกิน100 ปี เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือสูตรเนื้อพระบางขุนพรหม ซึ่งเป็นสูตรเดียวกันกับวัดระฆังนั่นแหละก็คือสูตรพระของสมเด็จโตใช่ไหม เขาจะมีลักษณะ หนึกนุ่มใส ก็อย่างที่เรียนให้ทราบมันคล้ายกับบัวลอยที่สุกแล้วแล้วเขาลอยขึ้นมา ใช่ไหม เพื่อนลองไปปั้นขนมบัวลอยดูขนมบัวลอยทำจากแป้งข้าวเหนียวใช่ไหม เห็นไหมว่าคราบ นี่ คราบกุก็ยังมีเกาะติดบางๆใช่ไหมครับ แต่เนื้อเขาเนี่ยเห็นไหม พอเรามีหลังตราแผ่นดินเรามีหลวงปู่นาคนะครับ2495เนี่ย เป็นสารตั้งต้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหาองค์อื่นๆได้ ใช่ไหมครับนี่ คือเขาเป็นสูตรเนื้อวัดระฆังไงสูตรเนื้อสมเด็จโตไม่ใช่สูตรเนื้อวัดระฆังสูตรเนื้อสมเด็จโตเห็นไหมพอเราเห็นสูตรเนื้อเนี่ย เพื่อนๆก็จะเข้าใจใช่ไหมถึงแม้ว่าจะมีคราบอย่างเงี้ย นะ แล้วองค์ที่ไม่มีคราบอ่ะ ไม่มีคราบ เห็นไหม มีคราบไม่มีคราบนี่วันนะเขาออกขาวแต่ว่าสูตรเนื้อเขาสูตรเดียวกันใช่ไหมครับ สูตรเนื้อเขาสูตรเดียวกัน เห็นไหมว่าสูตรเนื้อมันมาสูตรเดียวกันคือพิมพ์อ่ะ มันไม่สามารถที่จะบอกได้ไง ใช่ไหมเพราะว่าบางทีเขาเอาไปถอดพิมพ์ได้แต่ว่าธรรมชาติของเขาอะเราดูธรรมชาติได้ใช่ไหม เนื้อหาสูตรการสร้างมันก็จะทำให้เรารู้ใช่ไหม เหมือนออริโออ่ะเพื่อนซื้อออริโอกับซื้อ อย่างอื่นมากินเนี่ยใช่ไหมอาร์เซนอลมากินเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันมาเพราะว่ามันคนละสูตรและทีนี้ เพื่อนดูดิ เนี่ยนี่ก็เป็นอีกวรรณะหนึ่งของพระ ที่อายุเกิน100ปีใช่ไหม ถ้ามาดูความเก่าระดับเนี้ยนี่คือความเก่าแบบทันสมเด็จโต ใช่ไหม ทันสมเด็จโตแล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่าลักษณะของเขาเนี่ย จะมีที่มาที่ไปที่คล้ายๆกับ อินโดจีนเพราะว่าองค์นี้เนี่ยก็จะมีหลังกาบหมากอยู่ด้วยเช่นกัน นะครับแต่ความแกร่งของเขาเนี่ยใช่ไหม เนี่ยเป็นของโบราณอ่ะพอเป็นของโบราณเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจแล้วว่าการที่จะหาสภาพแบบนี้ได้เนี่ยนะ หนึ่ง เอาให้เจอก่อน เอาให้เจอก่อนใช่ไหมเจอแล้วเราก็เอาไว้ศึกษาได้นะบางคนเนี่ย เขาก็อยากที่จะแบ่งปันแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นอะไรยังไงแต่ถ้าเพื่อนๆดูเป็นแล้วมันไม่ยากใช่ไหมครับแล้วเนี่ยอีกองค์หนึ่งเนี่ย เห็นไหมลักษณะที่ผ่านการใช้และมีการฝนออกไปเนี่ย นี่ความหนึกนุ่มของเขาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อมันเก่าเกินแล้ว มันเก่าเกินกว่าที่จะเก๊ทัน นะครับคนทำเก๊เนี่ยถ้าเขาทำเนื้ออย่างนี้ได้เนี่ยนะเขาทำถูกพิมพ์ไปเลย การแห้งเก่าแบบนี้เนี่ย นะ มันไม่ใช่ว่าเอาไปหมักอะไรแล้วมันจะได้ใช่ไหมครับ นี่คือธรรมชาติของความเก่าซึ่งของใหม่เนี่ยไม่สามารถจะเลียนแบบธรรมชาติความเก่าได้ นะครับอ่ะวันนี้ เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าพอเราเริ่มต้นจาก สิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เรารู้คืออะไร เนี่ยไง สิ่งที่เรารู้คือสมเด็จเผ่า สมเด็จเผ่า2495เราดูสูตรเนื้อเนี่ยเห็นไหมสูตรเนื้อเขาเนี่ยสูตรวัดระฆัง เห็นไหม สูตรสมเด็จโตอ่ะคือถ้าจะให้ง่ายสำหรับเพื่อนๆนะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจว่าสูตรเนื้อเนี่ยเป็นสูตรของวัดพลับสูตรของสังฆราชสุขไก่เถื่อนซึ่งสมเด็จโตเนี่ยท่านก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากสังฆราชสุข แล้วครั้นจะบอกว่ามีใครนะมาให้คำแนะนำสมเด็จโตให้ผสมอย่างนู้นอย่างนี้เข้าไป เพื่อนๆก็คิดดูว่า ถ้าจะมีคนมาให้คำแนะนำกับสมเด็จโตอ่ะ จะต้องเป็นคนระดับไหน นะขนาดอาจารย์ท่านน่ะลองไปดูสิพระวัดพระสมเด็จอรหังอะไรเนี่ยใช่ไหม จะต้องมีใครมาให้คำแนะนำสมเด็จสังฆราชสุขหรือเปล่าใช่ไหมครับ นะ คือศึกษาตามความเป็นจริงตามสิ่งที่เห็นตามของที่มีนะครับเริ่มต้นที่หาพระแท้พระสมเด็จ หลวงปู่นาควัดระฆัง2495เป็นหลักก่อน นะหรือว่า สมเด็จเผ่าเนี่ยก็ได้เพราะสูตรเนื้อเขาสูตรเดียวกันเมื่อได้สูตรเนื้อมาแล้วเพื่อนๆก็สามารถจะต่อยอดไปที่อินโดจีนหรือสามารถที่จะไปหาสิ่งอื่นสิ่งใดเนี่ยมาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดี
กดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ